ดผอมกินข้าวไม่ได้ หิวก็ปวดไม่กินก็ปวดทรมานมากต้องมียาอยู่ในกระเป๋าตลอดเวลา 24 ชั่วโมงทุกวันคราวนี้กินมากๆ ท้องก็ผูกอายุเราเยอะแล้วตอนนี้ เราก็ไม่อยากพึ่งสารเคมี ก็กลัวจะเป็นมะเร็งกลัวมากเลยตอนนี้
ไวตาเนเจอร์พลัสเสริมพลังธรรมชาติแบบเข้มข้น จากสารสกัดขมิ้นชัน และสารสกัดขิง ช่วยดูแลระบบทางเดินอาหาร รักษาแผลในกระเพาะอาหาร และลดการติดเชื้อในลำไส้ ลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็ง บรรเทาอาการจุกเสียด ท้องอืด ท้องเฟ้อ แก้ปัญหาอย่างตรงจุด ไม่มีสารเคมีตกค้าง ไม่พบผลข้างเคียง ไม่กลับมาเป็นซ้ำอีก ดูแลทั้งระบบ ครบ จบในกระปุกเดียว
แม่ก็ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง ลูกชายเขาแนะนำมาไวตาเนเจอร์พลัสสารสกัดขมิ้นชันและขิง นี่เม็ดเดียวอยู่เลย วันละเม็ดเท่านั้นอยู่เลย2กระปุกเห็นผลค่ะ ตอนนี้แม่ไม่มียาลดกรดไม่มียาแก้ปวด ไม่มียาแก้ท้องผูกอยู่ในกระเป๋าแม่แล้วค่ะ